สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวหน๋อยคือเก่าเนาะ มื้อนี้บรรยากาศยามแลงคือเก่าเนาะ กับเสื้อใหม่ ตบเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ตบเมื่อคืนนี่ พอดีตอนเช้ามันก็แห้งเนาะ ก็เลยเอามานุ่ง จะได้พี่น้องคืออยู่บ่เนาะ บ่ค่อยมีเสื้อแขนยาวนุ่งเนาะ นี่คือสิแม่นโตแรก อาจจะถืกใจพี่น้องเอ้ย อาจจะสิได้ใส่โตนี้ตลอด <laughs> บ่มีโตเปลี่ยนแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะ กินหมูกะทะ สิเอามากินอยู่ท่งนาซะพี่น้อง มันจั่งได้บรรยากาศเนาะ มื้อนี้บ่าวหน๋อยออกไปซื้อหมูกะทะมาเฮ็ดกินเนาะ คึดอยากพี่น้อง บ่ได้กินดนแฮงนะ กินแต่พุ้น เข้าไปปากเซ ก็เลยว่าซื้อมาเฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะ กินกับครอบครัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง ตอนนี้ของหมูกะทะเฮาแล้วแล้วพี่น้อง เอื้อยลาวล้างผักเรียบร้อย เฮาสิเอาไปกินอยู่นอกเนาะ มื้อนี้บ่าวหน๋อยนี่ซื้อหมูมา หมูสามชั้น ออกไปซื้ออยู่บ้านหนองดู่หั้นแหละพี่น้อง ทางเข้านา จั่งมีแต่ในฮ้านหั้นแหละ มีซี้นหมู มีหลายอย่าง มีครบเลย อยากก็ได้ออกไปซื้ออยู่ทาง แล้วเฮาสิเอาไปกินอยู่ข้างเฮือนนี่แหละพี่น้อง เอาไปกินอยู่ข้างนอกเนาะ ไป มาพี่น้อง บรรยากาศยามแลงเนาะ โอ้ย บ่เห็นเดือนเลย โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เดือนกำลังขึ้น ปู้ เดือนขึ้นเต็มหน่วยเลยพี่น้องเอ้ย พุ้น งามอีหลี ใกล้สิค่ำแล้ว ทางโป่งแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่ง <laughs> ใส่ได้บ่เลย
กำลัง
ของกูมันหั่นออกยาก สิไปให้ช่างเขาเฮ็ดซะ ເຂົ້າມາ. ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຕ້ອງນັ່ງຂ້າງໃດວະ? ຂ້າງນີ້ເດີ້.
ເດີ້ กินหมูกะทะนำกัน
ໃສ່ນ້ຳມັນມາ.
ບໍ່ມີແລ້ວ ມີແຕ່ອັນນີ້.
ນ້ຳມັນ
ໃສ່ໂລດ.
ອັນນັ້ນບໍ່ໄດ້ຊອຍມາເນາະ. ເອົາຖ້ວຍມາໜ້ອຍ. ຈານ ຈານນັ້ນນະ.
ມັນງ່ຽງ.
ມັນຈັ່ງວ່າພິກມັນ.
ມັນງ່ຽງນຳພິກນະ.
ບັນຍາກາດງາມດີ ເດືອນຂຶ້ນລະ.
ພິກອັນນີ້ມັນເນາະ.
ໄດ້ເດ້.
ໄດ້ແລ້ວ ຢ້ານມັນຂວ້ຳຢູ່. ໃສ່ ເຫັນຢູ່ບໍ່? ຈັກໜ້ອຍຈັ່ງຊິເປີດໄຟພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາ ກິນ ລົດດີໃສ່ໃນຕິເຮີ້ຍ ໃສ່ແລ້ວບໍ່?
ເອີ ແມ່ກຳລັງໃສ່.
ໃສ່ທີລະຫຼາຍເຕີບ.
ສູງຫຼາຍເນາະ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ກິນໝູກະທະກັບຄອບຄົວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້.
ຄືຊິບໍ່ພົງເນາະ ເຂົາວ່າຕັ້ງຮູບ.
ເຫິງແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນໝູກະທະເນາະ ກິນແຕ່ເຂົ້າໄປເຊພຸ້ນ ບໍ່ໄດ້ກິນກັນ.
ເພາະວ່າແຜ່ນອັນນີ້ມັນ
ບໍ່ພົງບໍ່ ບໍ່ພົງກະເອົາຜ້າແພມາຈັບຊະ.
ແລ້ວຊິກິນໄດ້ ອັນນີ້ນັ່ງຢູ່
ຄືວ່າຕັ້ງຮູບນັ້ນຢ້ານ
ຢ້ານ
ຄັກກັບລາວ
ໃສ່ສາດ.
ໂອ້ ຕາມເພງເນາະ.
ແພພຸ້ນແຫຼະ ພຸ້ນ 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 ແພຢູ່.
ແລ້ວພີ່ນ້ອຍຍົກອັນນີ້ຍົກທາງ.
ນັ່ງທາງ
ເອົາ ໄປ ຍົກອອກໄວ້ຫັ້ນ.
ມີຂ້າງມີເທິງພະເອົາ.
ໄດ້ ໄດ້ ຖ່ານມັນກໍບໍ່ເປັນຕາແນ່ດຽວນີ້ ຖ່ານຈັກແນວໃດ.
ເອົາຢູ່ອັນນັ້ນ ບໍ່ເອົາດອກເນາະ ຄີບໃສ່ໂລດເນາະ ໄມ້ຖູ່ນີ້ ເອົາແຍກກັນຕິ ສອງອັນ.
ປານຊິກິນໄດ້ແລ້ວ ຂ້າວຫັ້ນ.
ຊາມອັນນີ້ໃສ່ຊາມປາໝຶກ.
ໃສ່ໃຫ້ງອ
ອ່ະ ເອົາມາ.
ປາໝຶກໄປຕົ້ມໄປ
ຫັ້ນກໍໄດ້.
ເອົາໄດ້
ເອົາປາໝຶກແບ່ງລົງຫັ້ນ.
ມາ
ຫຍັງ?
ຕັກປາໝຶກກັບເຫັດໃຫ້ຂ້ອຍເດີ ໃສ່ກະໂຕະ.
ມາ ພໍລະ.
ພໍແລ້ວລູກ ໝາກພ້າວກໍພໍແລ້ວ ນີ້ເຮົາໄດ້.
ເອົາໄປຊະ.
ກິນເຮວຂ້າວທີ່ອ່ອນ.
ພັກລູກ.
แม่อยากกินหมูกะทะ
กินหมูกะทะ
บอกเขาได้
มาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวโทรหามันก่อน
สบายดีเด้อพี่น้อง เห็นอยู่
มาติ มาติ
อยู่ไกลแท้
สบายดี
เดี๋ยวนี่ เอิ้นอีบ๊อบแหน่ อยู่หั่นบ่ เอื้อยจ้อยทันมาบ่ กินหมูกะทะนำกันนี่
แม่ต้มให้ตอนนึง
มาเด้อ มาเด้อ
ติดกะพริก
มาพี่น้อง
เนี่ย
เอ้า ยับไป แค่มันพริกคราวเดียวมันก็อันนั้น
มีไผกิน
ไผเอามาพี้ สิแบ่งหอย เอาน้ำจิ้มหอยมานำ
แบ่งเอาสิ
ไฟมันบ่ทันได้เดือด
เอาแนวแบ่ง
น้ำมันบ่ฟดซ้ำ ไข่ก็บ่ได้
ใส่ปลาแดกไป
แม่กำลังขึ้น
ก็ข้อยสิว่าอยากให้มันเฮือง
มันออกเลยครับอีก
เห็นว่าอยากให้มันอันนั้น มันติดทางขอบนี่ นี่ เครื่อง
มันออกไปทางขอบ ติดเลย หมอดแล้วบ่
ปั่น มันกินบักพร้าวเบิดเป็นหน่วย อันนี้
แบกเขาหันติถาม
พอแล้ว แล้วมันก็ได้ยัง
เอาพี่หอย
มาเด้อพี่น้อง ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วเนาะ อู้ หมูกะทะ มื้อนี้ตอนเว็นๆ คือลมดีอยู่ พอกลางคืนมาก็มิดบัดนี้
มันอันนั้นเด้ มันเอาฝนมาอีก
เขาว่าพายุสิเข้า อัน วันที่ 6 ที่ 7 บ่ วันที่เท่าไหร่นี่ วันที่ 5 เลยเนาะ
7 ที่ 8
พายุสิเข้ามามื้ออื่น มาเบิ่งพี่น้องว่าสิแฮงอยู่บ่ ฝนตก มา มา อ้ำ
มันมา
นั่งอยู่ นั่งนี่ก็ได้
ใช่เขาบ่มาบ่
กิโลข้าวดุไหม ไอ้จ้อยกัน ลาวบ่กินข้าวแลง
บ่กินข้าวแลง
ลดหุ่นแล้ว ไม่ถูกตัวไปแมงเล้ามื้อไหนเนาะ
เออ ขีมดีอยู่
หมูอันนี้ก็มีกลิ่นทั้งนอกและทั้งใน มีแต่น้ำมัน
เออ
อยู่พี้
ไป
เด้อ
จ้ะ
ทางนี้เด้อ
ไผ
ขีมใส่มันอันนี้ไวอยู่ อันนี้คราวเดียวก็สุก
ไปดิ โอ้ เอื้อยจ้อย
โอ้ย
เอื้อยจ้อย <laughs> โอ้ย นึกว่าคนมาอันนั้นเอาเงิน
มา มา
ฮะ
ถ้วยอีหยัง
มา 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 เอื้อยจ้อย
มา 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 บ่ต้องอดดอก
สิอดมันหยัง
มื้อหน้าค่อยลด
กินก่อนมื้อเดียวนี่ ป้า
ไปมาบ้านเพิ่น มาบ้านเพิ่นอ้วนเนาะ
จะไปกินหยังมันก็ขึ้นจ้ะ
กินข้าวมันน้อยๆ มันกินข้าวแซ่บ
กินข้าวแซ่บ
แต่ว่าอันเอาไปกินหมูกระทะ หมูกระทะจะได้ กูบ่กินจัง
เอื้อยจ้อยลดหุ่นพี่น้องเอ้ย กินแต่เช้ากับเพล
อยู่ไทยผัดจ่อยเนาะ
น่ะบ่บอกอีบัวมา
อยู่ลาวผัดอ้วน
เมื่อจะให้ว่ามา
เอาอีมิมี่
มาแต่เลี้ยงควายเปล่า
นิวบอกมันมาน่ะ
เจ้าเกี่ยวข้าวอยู่บ่มื้อนี้
ได้เกี่ยว เฮาก็ได้เกี่ยวข้าวมื้อนี้ เกี่ยวน้อยหนึ่ง
ไอ้สิปอ
โอ้
มีคนมา
เขาเนี่ยใช่มา
เขาสิมานี่บ่
ไปหามัน
หอยแมงภู่พี่น้อง นี่หอยแมงภู่เนาะ เอื้อยเพิ่นซื้อมาแต่ช่องเม็กพุ้นล่ะ
บ่แม่นบักลาดบ่
บ่แม่นดอก บักลาดมันแฮงมาเลย บ่ต้องให้มาเฮาดอก
บ่ได้มาแต่เฮิง
หอยแมงภู่นี่อันจะเอาลวกอีก
เลยไป
กินข้าวเด้อ
เดี๋ยวสิไปไส มาเด้อ กินข้าวเด้อ
มากินข้าวมา โอ้ย หยำมันยังอะ
มากินข้าว
มาหาเจ้า มีเวียกนึง ไปเตะขาเกาะ
เส
มีเวียก มีเวียกบ่ มีความผิด มีความผิด <laughs> บ่ยอมสารภาพ
ອີຫຍັງນະ?
ໂອ້ຍ ເຮືອກໍໄປ ເຂົ້າໄປ ມັນແຫກຕໍ່ເສົາໜຶ່ງ ເສົາ
ແນ່ ເສົາຫັກບາດນີ້ ເສ
ເສົາຫຍັງຫັກ?
ຕົວໝໍ້ພັງ.
ເສົາຂົວບໍ່?
ໝໍ້ພັງມັນແຫກທາງຂ້າງມານຳ ບາດເຮືອຕົວເອງມັນກໍຢາກໄປຕຸນ ມັນອັນນັ້ນ.
ຝັ່ງນັ້ນບໍ່?
ເອີ ຝັ່ງນັ້ນ ໝໍ້ກັບພັງນັ້ນ ເລີຍວ່າ
ລໍເຂົາກໍສັກໃໝ່.
ເອີ ຫັກ
ຫັກກະເຮັດໃໝ່.
ເອີ ຫັກຢູ່ ມັນກໍບໍ່ຕ້ອງເສຍຫາຍເດ້ ຕົວແພງອ້າຍນ້ອງ.
ເສີມໃໝ່.
ເສີມໃໝ່ກະດຳໜຶ່ງກໍ 20,000 ເດ້ເວີຍ. ຜູ້ຊິເຮັດນີ້ເດ້ລະບາດ
ໄປເຮັດ
ຊ່ອຍກັນ ເອົາຊ້ຳມັນນີ້ບໍ່?
ວ່າໃຈກໍວ່າ
ເອົາວ່າເອົາ
ຕົວໃດ
ບໍ່ ເອີ ຢ້ານຜິດໃຈໂຕເວີຍ. ເພາະວ່າອັນໄມ້ຫັ້ນກໍ 20,000 ບາດນີ້ໃຫ້ນ້ອງກິນນ້ຳກິນໃນຊາ ເຮົາໃຫ້ 50,000 ຊາໄດ້ບໍ່?
ແລ້ວ
ອັນບໍ່ຂໍເດ້ ຍອມເດ້ນີ້ ບໍ່ຂໍເດ້ ບໍ່ຂໍເດ້ນີ້.
ເອີ ກໍໃຫ້ຊື້ນ້ຳຊື້ໃນ ເອີ ແບບເຂົາຊື້ນ້ຳ ແມ່ນ.
ວ່າຊັ້ນຊາ ເຂົາກິນ ວ່າຊັ້ນຊາ ຜູ້ເຂົາເຮັດເຂົາກໍບາຍ ວ່າຊັ້ນຊາ. ໄມ້ກໍ 20,000 ໄດ້ແມ່ນບໍ່ວະ?
ເອົາອັນ
ເຮົາເວົ້າກັນງ່າຍໆ ໂອ້ຍ
<laughs> ຊົນເວັນນີ້ຫວາ?
ດຽວເທົ່ານັ້ນ ບໍ່ໄດ້ໜ້ອຍ ມັນບັງ ຜູ້ດຽວ ກູກໍເປັນຫຍັງ ຄົນມັນຄຳນັ້ນມັນບັງ. ເອີ ຂ້ອຍຊິບອກເຂົາວ່ານາງຢູ່ຊິບັງໃນຕົວໜ້າຂອງຄົນສີ່ຄົນເນາະ.
ໂອ້
ຂ້ອຍກໍເບີມັນບັງນະ.
ໂອ້
ແຕ່ກາງເວັນມັນຍັງຊິເປັນຫຍັງ ອັນນີ້ມັນບັງ.
ຢູ່ຕໍ່ຕຳພັງຫັ້ນບໍ່?
ຄືກັນ ຊິບອກເຂົາກໍຍັງເກງໃຈ.
ຕຳພັງພາກນັ້ນ.
ເອີ ພາກນັ້ນ.
ໂອ້ ຕຳພັງ ສະແດງວ່າເສົາ
ເອົາ
ເສົາຕຳພັງມັນບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ເພິ່ນກິນນ້ຳກິນໃນ ເອົາໃຫ້ເສຍເຮຍເພິ່ນ.
ເອົາໄວ້ໃນປານ.
ໂອ້ຍ ບອກເພິ່ນ ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວ ຂ້ອຍຍ່າງ ຂ້ອຍຈະມາຊິ
ມາກິນເຂົ້ານຳຂ້ອຍມາ.
ໄປສົ່ງແນວນັ້ນນະ ຮອດປະຕູໃຫ້ມັນບິດ.
<laughs> ຢ້ານມາໄປສົ່ງນັ້ນນະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ນີ້ດອກ
ໄປກໍບໍ່ຫານແລ້ວ.
ຍິນດີແຫ່ງເຮົາບໍ່ຢຸດ.
ພາໄປຊື້ອັນນັ້ນໃຫ້ເຂົາ.
ຄັນເສົາປາຍມັນຊິງ່າຍຢູ່ເສົາໃນ.
ເສົາໃນມັນບໍ່ຍາກດອກເນາະ.
ເສົາໃນແລ້ວມັນຊິໄດ້ອັນນັ້ນໃໝ່ເດ້ ເສົາປາຍເຮົາບໍ່ທັນເຮັດຫຍັງ. ຕຳເສົາໃນ.
ເສີມເອົາກໍໄດ້ ເສົາທາງໃນ.
ເອີ ເສີມແບບບໍ່ຕ້ອງຖອດ.
ກະເສີມຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ຖອດ.
ຖອດມັນຍາກ ເສີມມັນກໍຕອກໃສ່ເລີຍ.
ຕອກໃສ່ເລີຍ ມັດໃສ່ໃໝ່.
ກັບເສື້ອບໍ່ສຽງ.
ເຮືອໃໝ່ແລ້ວເວີຍ.
ຫອຍນີ້ກໍແຊບໄປ ອັນ ເອົາກິນເລີຍ. ເອີ ຫອຍແມງພູ່.
ເອົາມາໃຫ້ງາມກິນເລີຍ.
ນີ້ເດ້
ນີ້ເດ້ ຕົ້ມນີ້ ເອົາຂຶ້ນມາອັນ
ໄປປານຫ້ວຍຕຽງລົງນາ.
ປານ
ຕຽງເຂົ້າກ້ອງມາຫັ້ນ.
ເອົາລົງມາ.
ກິນອັນນີ້ ກິນເບິດ.
ມັນບາງ ບາງດີ
ມັນສຸກລະ ມັນສຸກລະ.
ວ່າມັນບາງ.
ໝູຊີພີ.
ເອົາເບິ່ງເອົາໄປ.
ໝູຊີພີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນບາງ ມັນສະໄລເຂົາ ແປັບດຽວກໍສຸກ.
ບາງແຮງ.
ໝາກນິວບໍ່ເຫັນມາ.
ແລ້ວກໍມີແຕ່ນ້ຳມັນອີກແທ້ ເບິ່ງມີແຕ່ຊີ້ນ ມັນມີແຕ່ນ້ຳມັນອີກ.
ເອີ ເນາະ.
ຄົນ
ເຮົາຊື້ປົກໜ້າເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ເປັນຖົງ.
ເປັນຖົງ.
ມີແຕ່ນ້ຳມັນ.
ຕົວເປັນຖົງຫັ້ນແນວນີ້ ຊື້ຕົວເປັນກ່ອງ.
ຂອງຊີພີຄືກັນບໍ່?
ຂອງຊີພີຕິ.
ກໍຊີພີຫັ້ນແຫຼະ.
ຊີພີສີແດງ.
ເອົາປາໝຶກມາໃສ່.
ມັນນ້ຳເບິດ ຫຍັງເປັນຫອຍ.
ຫອຍ.
ໂອ້ ຮ້ອນ ຮ້ອນ ຮ້ອນ.
ກິນແດ່ປານ ປານ.
ເອີ ໂພດແລ້ວ.
ລູກເຮັດໄປໃຫ້ພວກອັນນີ້ເອົາແບ່ງ ແບ່ງໄປ ເອົາໄປເຮັດບໍ່ລູກ.
ສຸກແລ້ວນະ.
ວ່າຊິເຮັດເສສວນນະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຕຳກັນເນາະ ກໍໄດ້ກິນໝູກະທະ. ຄິດຢາກດອກ ມັນບໍ່ມີຫຍັງເຮັດ ດຽວວ່າຊິອອກໄປຊື້.
ຫຼັງວັນທີ 7 ກ່ຽວເຂົ້າ ຫຼັງພາຍຸມື້ແລ້ວຊິກ່ຽວເຂົ້າ ເຂົ້າລົງໝົດລະ.
ກ່ຽວຊຸມໃດ? ນາບາງກອກ ນາຕົວນີ້
ນາຕົວນີ້ຊິກ່ຽວບ່ອນມັນສຸກ.
ນາບາງກອກ
ນາບາງກອກນຳແນ່.
ກ່ຽວນາບາງກອກເນາະ.
ເກັ່ງນະ.
ถ้ามันก็ออกกันเต็ง ไปเต็งน้ำก็
เต็งไว้
พายุก็ยังสิมาอยู่ พอดีแล้ว ถ้าพายุกายไป
กูย้านบ่ฮอดเฮาซ้ำบ่จักพายุเนาะ ฟังเบิ่ง ก็เสนอเกี่ยวกว่าแต่
มื้ออื่นเขาเฮ็ดได้เนาะลุงบาน มื้อนี้แดด ยังอยู่บ่
ถ้าพายุแล้ว
ใช่อยู่ พอดีเอามาหน้าอีก
แต่วันที่ 6 ที่ 7 ที่ 7 มันบ่ตกก็เฮ็ดโลด
ที่ 6 ที่ 7 มันบ่ตกก็เฮ็ดโลด
ตกบ่แฮงก็เฮ็ด มันก็เบิดเท่านั้นแหละ ที่ 7 ที่ 8 นี่ บ่แฮงมันก็บาดหน้ามันก็เป็นปล่อยๆ แต่ไปว่าจะ
ข้างนี้มันสิไงเนาะ
เนาะ มีแต่น้ำมองมา
ถ้าก่อนมันยัง
น้ำมาแล้วมันเฮ็ดยาก ก็ปานนั้น
เฮ็ดยาก แถมย้านมันพัดไปอีก
แถมย้านมันพัดไปอีก น้ำมา
เสียเงินใหม่อีกเด้
คำหยาดยังเฮ็ดใหม่
คันคำหยาดก็ยังเฮ็ดใหม่เนาะ
บ้านนั้นน่ะบ่เฮ็ดใหม่เนาะ
โอ้ มันเอาลูก
ก็บ่ได้กิน
ต้มเอา ต้ม
เอามา มา
ใช่
มีมาแล้ว ล้างเถอะ
บักนิว
กูอุ้มมันเบ็ดนี่มันไห้
มันไห้แน่นอน มันไห้เลยนะ
ยั่วเอามาให้ตี แบบตี
สบายดีเด้อพี่น้อง
มี
โอ้
บ๊อบบี้มาแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โดย มี
ใส่จาน
เด้นี่ใส่จานตัวนี้ก็ได้นี่
เอาตัวนี้ ตัวนี้ เอาผักออก
เอาผักออก
เฮ็ดหยังกินสะโดดอยู่
ฮะ ขั่วอันนั้น แล้วปิ้งปลาให้แม่ ขั่วจิ้งหรีด
ขั่วจิ้งหรีด มาสิอุ้มให้
บ่ กินโลด กินโลดยังวะ มันบ่ไปเฮ็ดจั่งใด๋ เอ้า เอา เจ้าก็เว้าแน่ติ แบบว่าหาเว้าให้มันโด่งมันหยัง
โอ้ ไปเบิ่ง ไห้แล้ว
ยังบ่ทันได้จับ
บ่ทันได้จับ จับไห้แล้วก็
จับเบิ่งจะได้
หัวหลังเลย
เออ เออ เออ
แต่ว่า
ตุ๊กกู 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 ตุ๊กกู
เสียงดังหลาย
บ้านนอก
เออ
โดย โดย
เด้ โดน โอ้ย มาออกของก่อน
เห็นคนเนาะโดดเนาะ
คนหลาย
มันเว้าเสียงดัง มันก็มานะ
เสียงดังก็ไห้ มี โอ้ย กำลังมา
บอกมา
มี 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 มี
มากินก่อน มากินก่อน
ไป มานั่งค่อยๆ ซะ บัดนี้บ่เว้ามา
ถึงสิได้อยู่ แต่ว่าอยู่นำแม่ แต่ก็ค่อยๆ เอาที่เพิ่น
เอาแนวอันนั้นนะ แนวให้มันเด่นนี่ นี่
บ่มีขนมเนาะ
นี่ นี่ นี่
มันเป็นทำบางมื้อ
มาเด้อ ผู้ใดนี่ นี่ นี่ เดี๋ยว
เอานี่ เอาถุงนี่ให้มันเด่นนี่ เอา
มันเห็นบักน้อยๆ ก็ไปนั่ง
ມັນແນມແຕ່ໜ້າກູເລີຍບອບ.
ມັນຢ້ານ
ມານັ່ງພີ້ບອບ ມານັ່ງພີ້ ພີ້ ມານັ່ງເບື້ອງ.
ເອີ ນັ່ງໃຫ້ມັນມີບ່ອນຄານບ່ອນໄປ.
ເອີ ໄປນັ່ງພຸ້ນຊະ.
ນ້ຳອີຫຍັງໃສ່ອັນນີ້?
ນ້ຳອີບານ.
ບານຂາຍບໍ່ນີ້?
ມັນກິນ.
ຢ້ານ ມັນຢ້ານມັນໜ້ອຍບໍ່ຈັກຫາ.
ເອົາໄປນະ ກິນນ້ຳອັນນີ້ນະ ກິນນ້ຳ.
ຕາຍແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ໂອ້ຍ ໄດ້ອີ່ຕົນ.
ມັນຢ້ານໝູກະທະບໍ່ຈັກ.
ວ້າຍ ຄົນອີສັງເຮີ້ຍ.
ມີມັນກະຊິນັ່ງເນາະ ສຽງດັງ.
ຟັງເຫາະ.
ບໍ່ ມັນ
ຕົກໃຈງ່າຍ.
ມັນຈະຄື ມັນຈະອອກແຕ່ເຫິງແລ້ວ <laughs> ປ່ອຍມັນມາ ມັນກໍຈັບມຶງຂະໜາດ. ວ້າຍ ຢ້ານອີຫຍັງວະເຮີ້ຍ ແນມແຕ່ຂ້ອຍແລ້ວ. ໂອ້ ໜ້າກໍບັກຫຼໍ່ໆ ກໍຍັງຢ້ານ. <laughs> ໄມ່ມີເອີຍ.
ຍັງນ້ອຍຢູ່ເດ້ ບໍ່ທັນໃຫຍ່ ປີປາຍ. ຕາຍເດ້ ສຽງດັງ ສຽງດັງກໍໄຫ້.
ມັນຍັງຢ້ານ.
ມັນຢູ່ກັບແມ່ເຖົ້າກໍບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ ເຮີ້ຍ ແມ່ມັນຢູ່ຄູ່ມື້ເດ້ ມັນເລີ່ມຊິນເດ້ ມັນຢູ່ໄດ້.
ເຖິງມັນໄດ້ ມັນຈັ່ງຊິນອນ.
ໃຜ?
ອີມີມີມັນນອນຕອນໃດ?
7 8 ໂມງພຸ້ນ ຄັນຕື່ນ 5 ໂມງກໍພຸ້ນ 8 9 ໂມງ 10 ໂມງ 6 ໂມງ ມັນກໍພຸ້ນແຫຼະ.
ມັນກິນເຂົ້າແລ້ວກໍ
ກິນນະ ມັນຢູ່ກຸງເທບມັນກໍບາງທີກໍ 10 ໂມງ 9 ໂມງເຄິ່ງ 10 ໂມງ. ມາວ່ານີ້ມັນນອນໄວນີ້ ວ່ານີ້ນອນ 6 ໂມງເຄິ່ງ.
ມັນມີບ່ອນຫຼິ້ນເນາະ.
ບໍ່ ມັນອັນນັ້ນ ມັນໄປຫັ້ນໄປນີ້
ມີມີ
ວ່າໄປຫັ້ນໄປນີ້ ແຕ່ກໍບໍ່
ຍິບເລີຍ.
ມາຫາກູເບິ່ງຫັ້ນໂດ.
ອີແມງມີ
ມີມີ ມາຫາລຸງສຸກມາ ມາ ມາ ມາ
ມັນຫົດ
ລອງມາຫາ
ມັນຫົດເຂົ້າໄປ.
ມີມີ ມາຫາລຸງສຸກມາ ມີມີມາ
ເບິ່ງພຸ້ນ ມັນຫົດ
ມີມີມາ ມາຫາລຸງສຸກມາໂດຍ.
ເມື່ອຍ ມີມີ ບໍ່ຢູ່ກັບໃຜເລີຍ ບໍ່ຄົນ.
ບໍ່ໃຫ້ລູກ ບໍ່ໃຫ້.
ໂດຍ ໄປ ໄປ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ທ່ານເມືອຊະໂດ.
ມັນເມືອໄປ ໃຫ້ມັນນອນຈັ່ງມາ.
ມີມີ ຢ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ນຄັກ ບໍ່ຢູ່ກັບໃຜເລີຍ. ຢ້ານຄົນແປກໜ້າ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວນ້ອຍກໍຊິຈົບຄລິບກ່ອນເນາະ. ກິນໝູກະທະນອກບ້ານມື້ນີ້ແຊບໆ.
เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บรรยากาศเนี่ย จักแนมเห็นเดือนจักบ่ เดือนงามอีหลีพี่น้อง
บ่เห็นนะ
บ่เห็นเลยเนาะ
บ่
โอ้ อยู่ไทยลอยกระทงเนาะ
เดือน 12 เพ็ญ
เออ
วันเพ็ญเดือน 12
อยู่ฝั่งไทยลอยกระทงแม่นบ่พี่น้องมื้อนี้
เขายังลอยเป็นยามเป็นหยังเนาะ บ้านเฮาคือแบบ
บรรยากาศเดือนเต็มอีหลีพี่น้องเอ้ย
บ้านเฮาคือบ่ลอยคือบ้านเขา มีเดือนออก
ฝั่งไทยพัดลอยกระทงยามนี้เด้อพี่น้อง
เออ มื้อนี้มื้อลอยกระทงเนาะ
บ้านเฮาลอยแล้วแหละ ลอยตอนอันบุญช่วงเฮือออกพรรษาเนาะ บ้านเฮา เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย